อีกอาการหนึ่งนะครับที่หลายคนเคยถามมาก็คือจอจะไม่ขาวนะครับ จะออกสีชมพูชมพูนิดนึงนะครับ จะเห็นชัดถ้าเราเปิดโปรแกรมที่เป็นสีขาวขึ้นมานะครับ อย่างนี้ก็จะเปิดเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ จะออกสีชมพูนะไม่ค่อยขาวนักนะครับ อันนี้เกิดจากการลดแสงสีฟ้าเพื่อถนอมสายตานะครับ การปรับแต่งหรือแก้ไขครับ ให้ใช้โปรแกรมนะครับที่มีอยู่แล้วในตัวเครื่องนะครับ LG Control Center นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าทางด้านขวามือเนี่ยเป็นการปรับอุณหภูมิของสีนะครับ Color Temp นะครับอันนี้ปรับอยู่ที่ Warm นะครับ ให้ลดลงมานะครับ แสงก็จะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วกด Apply นะครับ จอเราก็จะไม่ warm นะครับ ก็คือไม่ออกสีแดงนะก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็นี่เป็นขั้นตอนการปรับกรณีถ้าเกิดจอภาพเรามีลักษณะเป็นสีแดงอุ่นๆนะครับ ก็จะปรับที่คอลัมน์นี้นะครับ